ไม่มีไฟลูกเหมือนไฟโชว์ ไม่รู้ว่ามันเป็นไฟอะไรนะครับไม่ทราบว่า ไม่มั่นใจว่าเพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า อยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์บุญกวีเช่นเคย พบปัญหาอีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร อ่ะตอนนี้หายแล้วครับ
โอ้ยมันใช่กัน
แต่ว่า ลูกพี่กับลูกน้องแกล้งกันแล้ว นี่ครับเพื่อนๆอยู่กับ ดี ซี เจ็ดสิบ ดี ซี เจ็ดสิบ คันนี้ยังเป็น สเต็ปเดิมๆอยู่ ฟางก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะไม่มี ใบตบฟางฟางลงกลางร่องหรือเปล่าไม่มั่นใจตู้ไม่มั่นใจว่าได้แต่งหรือเปล่า ท่อก็ นี่ครับทวันภาพยนตร์มาครบครับ ผงพัด อะไรรถ พี่แกไปซื้อรถมือสองมานะครับเป็นมาจากนี่ครับคูโบต้า เบญจพลสบุรี บริการทุกระดับประทับใจ ตอนนี้เลิกร้องแล้วนะครับไม่รู้ว่าเซ็นเซอร์ อะไรนะร้อง ก็เบาๆครับ เพิ่งเกี่ยวได้สองรอบน่าจะเป็นพี่แกบอกว่าเป็นความร้อนครับไม่มั่นใจว่ามันเป็นอะไรนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อย อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ กับทีมงาน สมไก่สอสุริโย ปีที่แล้วเอาหกสิบ มา ปีนี้เล่นเจ็ดสิบ ลุยต่อครับ อ่ะครับรอบนี้ดันข้าวล้มครับ ดันสวน ลายสวนครับลายสวนมาดูกันว่าสุริโย จะไปได้ไหม น้ำก็ไม่ค่อยมีครับน้ำ มีนิดหน่อย ข้าวก็มีล้มบ้างครับ ดันลายสวนครับ เมื่อเช้าได้ยินข่าวว่าเปลี่ยนลูกปืน roller ครับปืน roller แตก ดันครับดันดัน ดันข้าวลายสวนครับข้าวล้มครับ คันนี้ไม่มั่นใจว่าแต่งอะไรไปบ้างแต่ที่สำคัญ คือ คอสปริงครับที่แน่ๆเลยคอสปริง ที่แน่ๆเลยคือคอสปริงนะครับ คันนี้ ที่เห็นได้ชัด จัดหนักจัดเต็ม อยู่นี่สิบสามไร่ เศษเศษ ลงงานก็ เกือบสิบเอ็ดโมง มารอดูกันว่า จะเสร็จ ตอนไหน ครับ เพิ่งได้สี่รอบครับ เอาลงไปแล้ว รอบหนึ่ง รอบที่สี่กำลังเริ่มนะครับ เบ็ดเสร็จอยู่นี่สิบสามไร่เศษสามไร่เป็นของพี่นะครับฝั่งโน้น สามไร่สามงาน บิ่งละงานเอ้ยบิ่งละไร่ครับ อยู่นี่เป็นของพ่อครับ ตอนนี้หกไร่ครับ หกไร่ก็มีอยู่สามงาน อยู่ฝั่งโน้นอีก สี่ไร่ครับ งานเดียว บิ่งเดียว จัดเต็ม ฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่า นี่ครับฝั่งนู้น บังต้นไม้อยู่นะครับ นี่ นี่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 ครับ ก็จะเป็นเสียโนต รถเกี่ยวซิ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ของไอ อะไรล่ะ หลานขับอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ไอ้โป้งเหรอ เสียโป้งครับ ขับอยู่รถของ พี่ชายพ่อแกนะครับของลุงแก นี่ก็เอาลงแล้วครับ ลง
มันจะเอาหลอดละสิบสอบมันกินของเอา เกี่ยวเราเกี่ยวงานนี่ ยังเอาสอบดู
อย่างก็สอบมาแล้วโอ้ยอย่างว่ะ โอ้ยให้หน่อยโพด เอาก็กระสอบหมดครับเดี๋ยวเอา แถวบ้านส่วนมากก็จะเป็น คูโบต้ากันนะครับเป็นคูโบต้าเป็น รถกอกกระสอบ อยู่นี่ก็เจ้าสี่เจ็ดผม รอ standby เอาข้าว กำลังจะได้ สี่รอบครับรอบที่สี่กำลังเริ่ม โอ้ยให้หน่อยโพดมันให้กระสอบละห้าสิบโลตัวละเว้ย โอ้ เปิดเปิดเปิดออกมาให้หมด
เรียกสอบนี่ก็ได้ครับพี่น้อง
สามรอบครึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมยกข้าว ขึ้นรถก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับ